2-3 วันมานี้มีข่าวแพร่หลายทางช่องไทย PBS เรื่องพ่อพระอันดามัน ดิฉันก็สงสัยว่าใครกันนะ จึงคลิกเข้าไปอ่านดู ได้รายละเอียดมาดังนี้ พระครูสังฆกิจจานุกูลเจ้าอาวาสวัดป่าท่านุ่น ตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าป๊อก พระนักพัฒนาที่นำกีฬามาเป็นเครื่องมือ ทำให้ชุมชนชาวไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่ มีความสามัคคีกัน ทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดและมีอนาคตที่ดีขึ้น เจ้าป๊อกยังสานฝันของเด็กๆที่ต้องการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ด้วยการส่งไปคัดตัวตามโรงเรียน หรือสโมสรที่มีชื่อเสียงทางฟุตบอล จนเด็กหลายคนจากวัดป่าท่านุ่น ได้คัดตัวติดเป็นนักฟุตบอลทีมชาติหลายครั้งหลายคน สร้างความภูมิใจให้แก่หลวงเจ้าป๊อก และพ่อแม่ของเด็กเป็นอย่างมากเป็นเวลากว่า 20 ปี ปัจจุบันเจ้าป๊อกเริ่มทำโครงการสิ่งดีๆ รอเราอยู่ แค่เริ่มวิ่งโดยเปิดโอกาสให้เด็กๆที่สนใจกีฬา วิ่งมาฝึกซ้อมแข่งขัน เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นนักเรียนตามสถาบันต่างๆ ที่เปิดกว้างรับนักวิ่งตัวน้อย จากนั้นเด็กอาจจะได้พัฒนาจนกลายเป็นนักกีฬาวิ่งทีมโรงเรียน ทีมจังหวัด หรือทีมชาติต่อไป ที่ผ่านมาเจ้าป๊อกสานฝันเด็กหลายคนให้กลายเป็นนักกีฬา และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน อำเภอ จังหวัดมาแล้ว อีกทั้งเจ้าป๊อกยังสร้างโรงเรียนสอนเด็กชาวพม่าไว้ในวัด เพื่อให้เด็กชาวพม่าได้มีโอกาสทางการศึกษา เพื่อได้กลับไปเรียนต่อหรือมีความรู้เบื้องต้นนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ที่ดิฉันสะดุดใจสะดุดตาอย่างมากที่หัวข้อข่าวจั่วเอาไว้ว่า อยากให้วัดเป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนจริงๆ ให้มุสลิมมาละหมาดที่วัดได้ หากไปมัสยิดไม่ทัน เพื่อต้องการทำให้คนเห็นว่าไทยพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันได้ <laughs> ตกใจนะคะ สมันน้อยกำลังสงสารสุนัขจิ้งจอก จุดจบคงแย่ยิ่งกว่านาลันทา ข้อเสนอที่ไร้ปัญญาคิดว่าตนเองเป็นพ่อพระ มุสลิมที่เคร่งๆน่ะเขาไม่ไปละหมาดในวัดที่มีศาสดาองค์อื่นๆหรอกนะคะ สาธุชนถวายที่ดินแก่พระรัตนตรัยให้ใช้ในกิจการของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ให้เพื่อเอามาทำกิจของศาสนาอื่น วัดเป็นน้ำพักน้ำแรง ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก พระสงฆ์เป็นเพียงผู้ดูแลแทนเท่านั้น ก่อนจะนำวัดของชาวบ้านไปเสนอให้อิสลามมาละหมาดนะ ถามชาวบ้านเจ้าของวัดก่อนนะคะ พระคุณเจ้า ไทยพุทธมุสลิมเขาอยู่กันได้ปกติสุขอยู่แล้ว ไม่ต้องมาเสนอที่ดินที่วัดให้เป็นที่ละหมาดเพื่อจะให้คนไทยพุทธมุสลิมอยู่ด้วยกันได้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะไม่มีห้องละหมาด เนื่องจากมุสลิมที่แท้จริงน่ะเขาสามารถละหมาดที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ในพื้นที่ต่างศาสนาแน่ๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากวาระซ่อนเร้นที่คนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งสร้างขึ้น เพื่อต้องการยึดครองแผ่นดินไทย การที่ท่านเป็นตัวแทนพระพุทธศาสนามาทำหน้าที่สั่งสอนพุทธบุตรนั้น แต่ท่านกลับลืมหน้าที่ เป็นอะไรที่น่ารันทดมากที่มีพระเยี่ยงนี้อยู่ในพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ที่ไม่รู้หน้าที่ของตนเอง แต่กลับอยากไปทำหน้าที่สังคมสงเคราะห์เป็นหลัก ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่หลักที่ต้องทำ ดูแลลูกหลานตนเองให้มันดีก่อน ก่อนคิดจะไปช่วยต่างด้าวทั้งหลายแหล่ พระที่ขาดปัญญารู้ไม่เท่าทันโลกมีมากมาย น่าสงสาร พระพุทธองค์ยังจัดการเดียรถีย์คนนอกศาสนาสมัยนั้นหลายกลุ่มที่มาแก้ผ้า ให้เห็นด้วยการอนุญาตให้ถามมาต่อไป ปุจฉาวิสัชนาในข้อสงสัย พระในไทยมากมายบวชแต่ไม่รู้ว่า 1. สติปัญญาที่รู้เท่าทันโลกเป็นเรื่องจำเป็น 2. ลัทธิที่รุกคืบด้วยการใช้จังหวะทางการเมืองจากการเลือกตั้ง ต้องกลับสู่ระบบความเท่าเทียมกันเป็นหลัก ที่ไทยพุทธต้องดำเนินการไม่ใช่แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ลืมไปว่าไอ้ที่มันแย่เนี่ยเพราะธรรมชาตินี้เกิดจากความไร้เดียงสา ปัญญาขาดการรู้เท่าทันโลก แม้แต่ข้าวน้ำวินัยบัญญัติยังห้ามมิให้แด่เราพวกเดรัจฉี คือเป็นอาบัติปาจิตตี ความเสื่อมของชาวพุทธ7ประการ 1. ขาดการเยี่ยมเยียนพระภิกษุ 2. ละเลยการฟังธรรม 3. ไม่ศึกษาอธิศีล 4. ไม่มากด้วยความเลื่อมใสในภิกษุทั้งที่เป็นเถระผู้ใหญ่และปานกลาง 5. เพ่งโทษฟังธรรม 6. แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา 7. ทำความเคารพก่อนทำอุปการก่อนในเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา กรณีพระสงฆ์รูปนี้อยู่ในเหตุแห่งความเสื่อมข้อ 6 และข้อ 7 อย่างชัดเจน แนวคิดก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เราจะฝากฝังพระพุทธศาสนาไว้กับพระสงฆ์เช่นนี้ได้อย่างไร เพื่อเห็นแก่พระพุทธศาสนาขอให้ท่านออกจากวัดดีกว่า เพราะท่านไม่เคยรู้เรื่องการตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาอยู่ในสมองน้อยๆของท่านเลย เสียดายเข้าวัด ไปซะเถอะ ไปเข้าที่ไหนก็ไป ไปสร้างศูนย์สงเคราะห์ช่วยเหลือต่างด้าวที่ไหนก็เชิญไปเถิด ยิ่งอยู่ไปนานๆก็รังแต่จะเป็นตัวทำลายล้างพระพุทธศาสนา คนที่ไม่เข้าใจในวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ คนที่ไม่เข้าใจในวัดปฏิบัติของพระพุทธศาสนา ก็เอออห่อหมกสาธุไปกับท่านด้วย นี่คือสัญญาณแห่งความเสื่อมของพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นจากตัวพระพุทธศาสนาเอง เนื้อในเน่า เนื้อในเกิดสนิมต้องตัดทิ้งนะคะ ก่อนที่มันจะลามไปมากกว่านี้ หน้าที่พระสงฆ์คือการนำคำสอนในพระธรรมของพระพุทธศาสนา ออกเผยแผ่แก่ญาติธรรม แก่ชุมชน แก่พุทธศาสนิกชน ไม่ใช่ไปสร้างศูนย์สงเคราะห์ต่างด้าว ไม่ใช่ไปเปิดโรงเรียน ให้คนต่างด้าวให้คนต่างศาสนา เข้ามาวิ่งเล่นอยู่ในวัด พื้นที่วัดเป็นพื้นที่ของพุทธศาสนิกชนในการประกอบศาสนกิจ ในการทำศาสนพิธี นอกเหนือจากนั้นสามารถสงเคราะห์ได้ตามเหตุและปัจจัย แต่ไม่ใช่สร้างให้เป็นที่ละหมาด บ้าไปแล้ว ขอฝากพระพุทธศาสนาให้แก่พุทธบริษัททุกๆท่านช่วยกันดูแล สิ่งไหนที่ผิด สิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ขอให้ท้วงติง อย่าให้ความคิดผิดๆเผยแพร่ไปในวงกว้างของสังคม หาไม่แล้วความเสื่อมเสียจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ